สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชร วันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2566 แรม 10 ค่ำเดือน 2 วันนี้จัดว่าเป็นวันจมนะครับ เป็นวันจอไม่ถูกกับมะโรง และถือว่าเป็นวันครู เวลามงคลรับพลังบวกดีๆ เหมาะสำหรับการเซ็นเอกสารสัญญา การออกรถ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา และเวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ทิศมงคลรับพลังบวกคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศใต้และทิศตะวันออก สีม่วงส่งพลังดีๆในเรื่องของสุขภาพ อายุยืนยาว ความสดชื่นแจ่มใส สีเขียวและสีเหลืองส่งพลังดีๆจากดาวบินสีเขียวมรกตธาตุไม้ มีความหมายถึงความก้าวหน้าเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน สัปดาห์นี้ 3 ปีนักษัตริย์เฮงยืนหนึ่งได้แก่ปีนักษัตริย์ขาน ปีนักษัตริย์มะเมีย และปีนักษัตริย์เถาะ คุณที่เกิดในปีนักษัตริย์ขานเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภและการเงิน ผู้ชายขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งนำโชคที่ดีมาให้ คุณที่เกิดในปีมะเมียเฮงยืนหนึ่งในเรื่องธุรกิจ การค้า หน้าที่การงาน รวมไปถึงการส่งออก ธุรกิจด้านอุตสาหกรรมเกษตร และการแปรรูป คุณที่เกิดในปีเถาะเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรัก ใครที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ได้ และมีเกณฑ์ขยายครอบครัว มีบ้าน มีบุตร พบกับเช็กดวงยืนหนึ่งและผมคฑาชินบัญชรได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6:15 น.ในข่าวเช้า Good Morning Thailand วันนี้สวัสดีครับ โดยนักคลาธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ